ก็สวัสดีครับพี่ๆ ก็วันนี้ก็มาดูพระกันนะครับ อันนี้เป็น พระกุนะครับเนาะ พระสิบชาตินะครับ วันนี้ผมอยากจะแนะนำนะครับ พระ นะครับในสีลักนะครับ ลักที่เป็นลักษณะของ ลักที่ ดูฟูๆนะครับ พระลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ พี่ๆดูนะก็เป็นลักที่อมนะครับ ไม่ไม่ไม่ เป็นลักที่อิ่มนะครับ ถ้า ถ้าดูเผลอๆไปนะครับก็คือลักแบบนี้นะครับ เป็นลักที่พระนะครับ ที่จมน้ำอยู่เนาะ เป็นลักษณะของลักที่จมน้ำนะครับ พี่ๆดูนะครับ นี่ ดูอิ่มๆนะครับ พระลักดูอิ่มๆน้ำนะครับ ดูนะครับ ก็คือก็เป็นพระเป็นพระที่จมน้ำอยู่นะครับ แล้วก็ อาจจะขึ้นกุมานะครับ นี่ ด้านหลังชาติก็เป็น ลักษณะของชาติที่ เจือจางน้ำหรือ อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้ต้องใช้ความคุ้นชินนะนะ ถ้าพี่ๆท่านใดที่ ไปทุ่งไปนาหรืออะไรบ่อยก็จะรู้ว่าเออ ไอเนี้ยเคยสีแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ย เคยแช่น้ำมานะครับ แล้วก็จริงๆก็ดูถ้าคนดูรู้ก็จะรู้เลยเออพระเนี่ยแช่น้ำ แล้วก็อาจจะขึ้นมาแล้วก็อาจจะนำมาใช้ นะครับนะเจ้าของเดิมเนี่ยอาจจะเอามาห้อยนะครับทำให้เกิดเนื้อจัด ลักที่หลุดออกไปนะครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้งานมานะ แล้วก็ถ้าเราวิเคราะห์ไปอีกนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นพระแช่น้ำนะครับ พระนะครับที่มีลักสีลักษณะแบบเนี้ย โดยส่วนมากเขาก็จะกระเทาะนะครับ กระเทาะนี่ กระเทาะกลางองค์ออกนะครับ เนื่องจากว่าถ้าแช่น้ำไปนะครับ ก็ทำให้ ในส่วนที่ที่เป็นด้านในนะครับ ที่เป็นโพรงนะครับ หรือว่าเป็น ลักษณะเนื้อที่แยกจากกันเมื่อน้ำเข้าไปนะก็จะเกิดการ กระเทาะร่อนออกอย่างเงี้ยนะครับ ร้อยละ <laughs> ร้อยละเจ็ดสิบแปดสิบนะครับผ้าที่รักสีแบบเนี้ยก็จะกระเทาะนะครับ ตรงกลางองค์ออกนะครับ ก็เป็นพระที่แช่น้ำนะครับผมวันนี้ก็เอามาให้ชมกันนะว่าลักษณะพระนะครับลักที่แช่น้ำเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระเนื้อสวยนะครับเนาะ การดูพระสิบชาติเนี่ยก็อยากให้ดู องค์ประกอบหลายๆอย่างดูความเก่าดูธรรมชาติคงเป็นไปได้นะครับ นี่ ก็น่าสะสมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกันไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับพระลักแช่น้ำเนาะขอบคุณครับ